ก่อนอยู่ก่อนวันนี้คุณผู้ชได้จบลงแล้วนะฮะเจอกันนะครับผมวันศุกร์หน้านะฮะเวลาหกโมงเย็นก็อยากอยากรู้ว่าคนยังไงขึ้นติดกระแสเขาไลฟ์มาแล้วนะนี่คนดูเยอะจิ๊กจั่นและนี่นะครับขอเราอยู่กับน้องภูวินนะฮะอะไรอ่ะพี่พอนี่เคยบอกว่าก่อนไหมใช่ต้องพูดจาเพราะๆนะไม่พูดเหมือนที่มึงพูดปกติเลยอ๋อไม่นึกว่าแล้วมึงคิดว่าคนในไลฟ์มันไม่ได้ยินหรอทมึงพูดอ่ะ แค่เป็นไรคนเการู้ว่ามึงติดเฮ้ยๆฮพูดใจดีๆคนไม่รู้อายุโตเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่ามึงรู้มาพอเออมึงเป็นไรอ่ะโทษทีปกติมึงไม่ได้เป็นแบบนี้มึงเป็นไรขอโทษคือตื่นเต้นในที่คนเยอะมึงเป็นไรอ่ะมีกี่คนวะร้อยสี่สิบคนสองพันหนหมื่นสี่อ๋อหมื่นสี่โอ้ยแล้วว่าว่าไงจ๊ะอ้าวแอนเตอร์ดิ้จอยเอาพี่อิงมาดีครับอิงอ่ะ พี่อิงวลัน Oh my god Oh my god ฉันชอบเธอบอกรักคุณทช่วยเปขาไรด้ได้พอแล้วไอเขาคุณไม่ไอไม่ช่วย้างจานเลยฉันช่วยแจกจานตอนแรกแล้วก็ล้างช้อนแล้วก็แจกช้อนแล้วล้างแก้วแจกแก้วเลยเขาเรียบร้อยตัน่าตอนแรกแล้วใช่ไหม วิทโทรศัพท์อะไรอะเฮ้ยฟลิปครับผมแล้วคุณใช้โทรศัพท์อะไรฮคุณคุณฟลิปแล้วให้คนดูสิฟลฟลิปลัเดี๋ยวหยเป็นอะไรกันเนี่ย้บูมาดูไลกูแลู้มดูลกูอยู่้อย่นี่ไหมไม่ไม่เี่ ก็เลยลองเข้าไปดูสักหน่อยแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนล่ะขอบคุณมากนะเพื่อเลยนะไอ้ภูมิมันอยู่ไหนวะใครอะไรสกอตออะนี่ไงอ้ยเชี่ยหลอดจังวะอยู่ไหนผมเหรอแล้วตรงตรงนั้นคือเป็นอะไรอ่ะแพนไปได้ไหม เอานอนนอนเหมือนเดิมดิแล้วแทนไปได้ไหมนอนเหมือนเมื่อกี้ดินอนเหมือนเดิมแล้วแทนไปได้ไหมอืมนอนเหมือนเดิมดิอันนี้จิ้นได้ไหมโคนนี้จิ้นได้ไหมอันนี้จิ้นเจ้จิ้นทอดก็นเลยเอาเอาไม่ต้องจินจินทอดินท้อดเลย ตั้งแ่เราไหนตั้งแต่เราหล่ตั้งแต่มันเลิกเป็นมองเดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่ามอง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 นี่น่าจะไม่ได้นอนเฟต้องว่างนะอะไรอเคล้พาไปดูเชฟดีกว่า ใกล้ขนาดนี้ที่ชาลอดป่ะเนี่ยเือเห็นอะไรบ้างอ่ะเห็นสิวขอบคุณมากเลยอะใส่อยู่อันนี้ทำอะไรครับเชฟอันนี้เชฟระดับมิชลินของเราครับทำอะไรครับของหวานเพื่อนจะได้กินหลังปักให้บุงก่อนีทำอะไรอะไลฟ์หรอใช่โอเคไปแล้วเบื่อแล้วบ๊ายบาย